การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลุงตาบอดคนหนึ่ง กำลังรอรักษาดวงตา ทุกวัน เขาจะคุยกับเด็กคนหนึ่ง
วันนี้ข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
ท้องฟ้าสีฟ้า มีเมฆด้วย
เมฆเป็นรูปอะไร
นอน ไป ไปไป อ่าโอ้โห ชุบ อ่า นอนนะลูกนะ อืม
คุยกันทุกวัน
เมฆรูปไอติม
เหรอ
ก้อนใหญ่มาก
ใหญ่แค่ไหนอ่ะ
ไม่บอก ลุงต้องเห็นด้วยตาลุงเอง
แล้ววันนั้นก็มาถึง
เดี๋ยวลุงก็จะได้เห็นแล้ว
หนึ่งเดือนต่อมา
มา วันนี้เรามาดูกันว่าเมฆมันจะก้อนใหญ่แค่ไหน
อืม อืม ลุงค่อยๆลืมตานะคะ เห็นอะไรไหมคะ
เด็กเสียชีวิตเมื่อวานนี้ ด้วยโรคมะเร็งเนื้องอกในสมอง
ท้องฟ้าสีฟ้า มีเมฆด้วย มีภูเขา มีสายรุ้ง มีลม
ถ้าเด็กคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ เขาคงอยากจะบอกกับเราว่า ที่ด้านหลังของทุกกำแพง
เห็นอะไรไหมลุง
มันจะมีท้องฟ้าเสมอ
ไทยประกันชีวิต